สวัสดีค่ะ วันนี้อิมก็จะมารีวิวอาหารอีกแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เพิ่งไปเจอในเซเว่น คือพอเห็นคำว่า น้ำพริกลงเรือปุ๊บ มีความอยากขึ้นมาทันที อันนี้ไม่ต้องคิดว่าคืออะไรข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่ารีวิวต่อจากกินแกงฮังเล คือตอนนี้เก็บแกงฮังเลไว้ก่อน แล้วก็ รีวิว น้ำพริกลงเรือ เพราะว่าเพิ่งออกไปซื้อพร้อมกัน นี่นะเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เป็นกระปุกนะคะ ตอนนี้เขาขายอยู่ประมาณ23 บาท เขาชื่อ น้ำพริกลงเรือโอท็อปป้าแว่นนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน เพราะอิมชอบกินน้ำพริกลงเรือแต่ ไม่รู้ว่าอันนี้พอมันมาเป็นแพ็คนี้เขาจะเป็นยังไงเนาะ เนี่ยนะคะ น้ำพริก หอมมากเลยค่ะ หอมมากเลย น้ำพริกลงเรือที่ดีต้องหอมนะคะ หอมกลิ่นมะอึกนะคะ เขาจะใส่มะอึกลงไป อิมเคยทำน้ำพริกลงเรือกินเองด้วย คือน้ำพริกลงเรือมันจะต้องมีส่วนผสมของมะอึก แล้วมะอึกนี่จริงหาซื้อยากเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนั้นอิมไปซื้อที่กาดหลวงนะคะ ไปซื้อมะอึกที่กาดหลวง มะอึกมันจะเป็นผลกลมๆ แล้วก็มีขนนะคะ ก็ถามเขาว่ามีมะอึกขายไหม เขาบอกมี แจ็คพอตเจอแบบมี ปกติหายากมาก ก็เลยวันนั้นก็เลยได้ทำ น้ำพริกลงเรือกิน จริงๆถ้ามันมี ไข่เค็มอะไรใส่ลงไปก็จะเพิ่มความอร่อยนะ เดี๋ยวเราชิมกันดีกว่า อิ่มจะกินกับข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าซื้อข้าวเหนียวมาแล้ว จะให้ดูเนื้อมัน จริงๆเขากินกับข้าวสวยเนาะ น้ำพริกลงเรือ แล้วก็ผักเคียง แล้วก็มีไข่เค็มอะไรเนี่ย รสชาติดีมากนะคะ ถือว่าเป็นรสชาติดีมากนะ คือไม่นึกว่าน้ำพริกกระป๋องแบบเนี้ย เพราะว่าทุกทีเห็นน้ำพริกลงเรือเขาจะทำสดไง อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ อันนี้เจ้านี้อร่อยจริงๆ มันมีขายในเซเว่นนะ หาซื้อง่าย แล้วก็ไม่ได้แพงมากด้วย ถึงว่าสิเขาเลยได้โอท็อป ของป้าแว่นนี้นะคะ อุ๊ย นั่นกิ้งเลย ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยนะ อิมไม่ได้ค่าโฆษณากับป้าแว่นนะ รีวิวเฉยๆ ชอบรีวิว อิ่มผู้รักการรีวิว อร่อยมากอันเนี้ย เอาไว้ติดบ้านหรือว่าเดินทางได้เลย อร่อยจริงๆ เนี่ยหยุดไม่ได้ อันนี้เม็ดอะไร เม็ดอะไร เศษเม็ดมะอึกอ่ะ อร่อยค่ะ ถ้าได้แบบพวก ดอกข่าอะไรเงี้ยนะ ดอกข่ามากินด้วยเงี้ยนะ สุดยอดเลยฟินเลย หมายถึงผักที่มาแกล้มนะ พวกดอกข่า อร่อย อร่อย มันแค่นี้กับข้าวนะ อยู่ได้เลย ไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย ทำอร่อยจริงๆอะ ตอนนี้รีวิวอะไรไปนี่ของเริ่มหมดเชลฟ์แล้วนะ อย่างว่าคนตามไปกินกันเยอะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกันนะคะ ก็ขอให้กินข้าวให้อร่อยนะคะ กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ